เรามาอยู่กับท่ามกลางของป่าทูบนะครับเปิดตัวทีมงานคนใหม่ของผมเลยดู
สวัสดีครับผมอามทรงเอนะครับเพื่อนๆ
ก็เลยจะมาตามล่าหาปลาทูณที่แห่งนี้นะครับเฮ้ยเฮ้ยดูนี่ เฮ้ย จูดี้ดูสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
อู้อู้
เฮ้ย
โอ้ my god พระเจ้า
มันช่างน่ากินมากๆเลย
ที่เห็นอยู่อาจจะเละๆนะครับคือรสชาติมันโคตรอร่อยอะครับทุกคน
เอาแค่พี่น้องครอบครัวไม่ใช่คนรอบตัวมึงอย่ามันรู้ดิชีวิตกูไม่เหมือนใน movie จบแค่ม.3ไม่ใช่ป.ตรีไม่ต้องมาทำกูบอกพอที่ฟักบ้านข้างบ้านไม่ต้องมองมี
โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องรุ่งอีกแล้วนะครับเรามาอยู่กับท่ามกลางของป่าทูบนะครับวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกับ ทีมงานนะครับเปิดตัวทีมงานคนใหม่ของผมเลยดู โอ้โหต้องมาใส่ซาวเท่ๆให้อีกเนี่ย
สวัสดีครับผมอามทรงเอนะครับเพื่อนๆโอ้วันนี้เราก็อยู่ในป่าแอฟริกาใต้นะครับอยู่
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวอยู่ที่ป่าอเมซอนที่อยู่ที่อำเภออะไรไม่รู้อำเภอโนนไทยนะเป็นป่าอเมซอนที่มี ทุ่งหญ้ารกร้างแล้วขี้โคลนอันเหม็นหึ่งที่แบบเราได้เอามาทาหน้าทำให้หน้าเรารู้สึกดีขึ้นรักษาสิวรักษาทุกอย่างโอ้ยตายเถอะ ดูนั่นสิ อากาศมันช่างร้อนอะไรขนาดนี้ โอ้ให้เจ้าของช่องพูดดีกว่ากูแย่งพูดกันไปแล้วเย็ดเท่
กูไม่หามด้วยบอกเลยโอเคนะครับวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกับอามทรงเอนะครับแล้ววันนี้ เราจะมาทำอะไรกันครับ
เราก็จะมาใช้คันเบ็ดของเราตกปลาอันที่แบบโคตรที่แบบจะไม่มีในประเทศไทยอ่ะเอาง่ายๆว่าในลำห้วยนี้มีลำห้วยเดียวที่ตกปลาได้นะครับเป็นปลาที่หายากมากๆเลยราคาแพง
ปลาอะไรครับ
ปลาวัน
ปลาทูเพราะว่าที่นี่มันมีปลาทูนะครับ ปลาทูอยู่ในหนองน้ำดู location ของเรา นะครับเพราะว่าที่นี่มันมีนะครับผมก็เลยจะมาตามล่าหาปลาทูณที่แห่งนี้นะครับก่อนที่ทุกคนจะไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกับ อามทรงเอของผมด้วยนะครับ featuring กันจนเบื่อแล้วครับมา ปั้นเหยื่อนะครับเราจะล่าปลาทูครับปลาทูครับปลาทูของ ที่นี่ครับมันกินดินนะครับดินผสมสลายนะครับเหยื่อของเรา ไปดูนี่
ดูในบ่อดูในบ่อสิโอ้
ขอดูครับ
โห พ่อมีคนมาจับแล้วนะ
ตอนนี้ก็โคลนดูดกูเรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะให้อามทรงเอนะครับเป็นคนโยนไปแล้วพอได้ปลาปุ๊บเนี่ยผมจะกระโดดไปจับเลย เฮ้ยกระชากลงมากระชากลงมามา
เราต้องลงไปจับปลานะทุกคน
น้ำมันตื้นครับน้ำมันตื้นมันสามารถจับเองได้ครับ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูนี่ เฮ้ย จูดี้ดูสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
อู้อู้
เฮ้ย
โอ้ my god
เฮ้ย
ดูปลามันดิ้นดิทุกคน โอ้โหวันนี้เมนูเราจะรอดตายแล้วหรือเปล่าวะรอดตายแล้ว
เฮ้ย ปลาทูครับปลาทูปลาทูห้อยคลอง เฮ้ย
ดูดิดูตามันดิลงมาในขี้โคลนนะ
เรารอดตาย
มันยังไม่ตายนะทุกคนมันยังไม่ตายนะดูมันดิ้นดิ
เรารอดตาย
เนี่ย โอ้ยดูดิทุกคนมันดิ้นใหญ่เลยโอ้ยโอ้ยปลาตกปลาตกครับทุกคนโอ้โอ้พระเจ้าพี่ต้องรีบเอาไปขึ้นไปกองไฟครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ข้าวแล้วนะทุกคนมันตายแล้วนะ
เฮ้ยหาอีกไหม
มันตายแล้วนะ
ลองงมเลยดีกว่า
ปลาทูแม่งโคตรเหม็นเลยว่ะโอเคเราจะงมอีกตัวหนึ่งนะ คือมีเยอะมากอะทุกคนเดี๋ยวจะให้
งมไหม
เดี๋ยวรอสักอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะปลามันจะขึ้นมามันอยู่ในใต้ขี้โคลนอ่ะมันมุดไปข้างล่าง
มันอยู่เยอะมากครับทุกคนไป
รออีกแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเราลงงมกันสองคนเลยไม่ต้องตกละ โอเคครับทุกคน ดู กล้องแพนดูเห็นไหม เราต้องเงียบๆนะครับทุกคนเพื่อจะให้ปลามันไม่ตื่นนะครับเราต้องค่อยๆย่องไปนะครับไปยัง ไปยัง ไปยัง
โอ้โหทุกคนครับ ดูดิดูปลาดิอุ้ย
ได้ยังครับ เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนดูปลาดิโอ้โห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 ว้าวสุดยอดไปเลยครับทุกคนมีปลาทูได้ไงเนี่ย
โอ้โห โอ้ได้สองตัวผมได้ตัวเดียวครับ เดี๋ยวหาเพิ่มมีไหม
มีอีกไหมวะ คือเมื่อกี้ผมบีบหัวมันคอมันหักตายแล้วอะเพื่อนๆผมอยากจะพูดไง
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายมันดิ้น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 เฮ้ย
หักหัว
เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราต้องทำเมนูครับวันนี้
ปลาทูแดกกัน let's go
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ปลาทูคนนี้สิโอ้ยตายเถอะวันนี้เราจะได้กินปลาทูแบบอร่อยอร่อยอย่างแน่นอนครับเพื่อนๆ
เราจะมาย่างปลาทูกินกันครับ
มันต้องอร่อยมาก กลิ่นมันช่างเย้ายวนจมูกซะเหลือเกิน
ไป
เดี๋ยวเราไปจุดไฟย่างปลาทูแดกกันเลยนะ เจอกัน let's go
ครับ เป็นหน้าที่ของอามทรงเอครับผมจะให้พี่เขาก่อไฟนะครับ ฮะ
ไม่รู้มันจะติดหรือเปล่านะน้องๆนะพี่จะใช้คาถาเสกให้มันติดจนได้อะเอาง่ายๆถ้าไม่ติดก็ไม่ได้กินน่ะ
เราจะมากินปลาทูกันครับวันนี้ แล้วก็ทีมงาน ตากล้องผมที่ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ นะ
ไม่ตายติดพระเจ้าเราได้เสกไฟมาแล้วนะ
อามทรงเอก่อไฟครับ
นั่นสิ ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะเพื่อนๆ
ครับอามทรงเอก่อไฟติดไหมครับวันนี้
ดับ ดับ ดับใจดีเดี๋ยว จะอยู่ข้างล่าง
ใส่ครับ
การก่อไฟฉบับเข้าค่ายลูกเสือสไตล์อามทรงเอนะครับ
จะได้กินจะได้กินไม่ได้กินขึ้นอยู่กับเขาครับคนนี้
วิชาก่อไฟกูหนีนะครับเพื่อนๆ
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะติดว่ะ
เดี๋ยวร้อนชิบหายเลยว่ะทุกคน
เฮ้ยก่อติดนะครับทุกคน มีทีมงานอีกคนครับ เอาแล้วครับการก่อไฟแบบ มีหินไหมวะ
พอแล้วมั้ง ติดอยู่แล้ว
นะครับ เชียร์หน่อยดิ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ผมแยกแผนกกับอามทรงเอมาล้างปลาแล้วทำเสียบไม้รอเลยนะครับ
ใช่ครับ
อามทรงเอก็จุดไฟอย่างนั้นดู อ้าวหายแล้ว มา เดี๋ยวเรามา ล้างปลากันก่อนนะครับเดี๋ยวเชื้อโรคจะเข้าเอา ล้างไปเลยครับน้ำเค็มด้วยเย็ดเข้ เราก็จะเสียบ เจ้าปลานะครับ
โอ้ร้อนมากเลยครับ
เสียบปากมันกล้องนิ่งๆครับกล้องนิ่งๆครับ เสียบโอ้โหกลิ่นคาวปลาทูโคตรเหม็น
เหม็นทั้งเค็มฮะ
เสียบไป เราก็จะเสียบไปอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ไฟจะดับแล้วครับผมต้องรีบเสียบนะครับ
เฮ้ย
ไป เสียบเลยครับ อาจจะไม่สวยครับแต่แดกได้แน่นอนครับทุกคนไปเราเสียบไม้เดียวก่อนนะครับอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวอีกไม้หนึ่งนะครับมันจะเต็มไปย่างกันครับ
เย็ดเข้
เราได้เอาปลาทูที่เราหามาเมื่อกี้นะครับได้ลงไปใน ที่ย่างเรียบร้อยนี่ครับ มีไหมเปล่าวะ
ร้อนครับ
ไหนครับเอาเลยครับเอาเลยครับแม่งโคตรร้อนเลยครับทุกคน โอ้ ได้กินดีไหมเนาะนี่ ครับใครที่ดูอยู่ถึงตอนนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดถูกใจพออะ ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็
กดสมัครสมาชิกด้วยเย็ดเข้เฮ้ยประตู
ไม่ต้องสมัครอุ้ยปลาทูเละแล้วครับทุกคนตอนนี้
โอ้ให้ตายเถอะพระเจ้า
กูจะเสียบไม้เพื่ออะไรครับ ไฟเราแรงเกินไปอะ
ใช่
ตั้งกล้องมา
ไปลองนั่งถือดิ
เอาลูกเข้ามาอุ้ยร้อนอ๋อ
ตอนนี้ปลาทูเราไหม้ มันยังไม่สุกดีนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมก่อนเลย โอ้ โคตรคาวอะครับทุกคน ผมแนะนำครับทำที่บ้านดีๆเลยครับ
ทอดดีกว่าครับ
อือหือ
โคตรเค็ม
ไม่ใช่ปลาทูธรรมดาเป็นปลาทูเค็มมันนะ เนาะ มันเป็นปลาทูเค็ม
ไฟแม่งร้อนนะ
คือปลาทูมันกินน้ำห้วยลำห้วยมากเกินไปนะเพื่อนๆ
ตายตายจดหมายผิดซองโอเคครับเดี๋ยวเราจะ ย่างอีกสักรอบหนึ่งนะครับ มันยังไม่สุกดี
กินแล้วจะเป็นพยาตายโหงตายหานะครับ
ลำบากจริงๆครับคลิปนี้
เดี๋ยวเอานี่เอาก่อนวะ
ใหญ่โพด
ไอตัวดีมันเล่น
ใหม่นาก็ครับ
โอ้หายไหมเลย
บึ้ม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  ดังเลยคลิปนี้
อะไร หนุ่มยูทูบเบอร์เอาปลาทูไปเผา
มาครับ
ไฟไหม้บ้าน
ตามมาเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตามมาเลยครับกล้องครับ
เฮ้ย
เฮ้เฮ้ ลังดีลังดี
เดี๋ยวทำการเอาเจ้าไม้เนี่ยพลิกปลาทูนะครับเนื่องจากมันร้อนเกินไปนะครับมือกูพองครับเพื่อนๆ
ได้กินไม่ได้กิน เฮ้ย เชฟอาร์มครับเชฟอาร์ม
ตัวนี้คือแมวแอบกินนะครับเมื่อกี้เนี่ยวางไว้เราไปหา ไม้มาแมวแอบกินนะครับ
แมวแอบกินไส้ทะลัก
ดูดิแมงไฟทะลักหมดเลยอ่ะไอ้แม่งแมวแอบกินอ่ะอะไรกันครับทุกคน โอ้โหมันร้อนมากๆเลยแอบกินอ่ะ
เอ้ยรอกินครับรอกิน ใช่ไหม เอ้ครับคนรอกินครับแต่กล้องพูดไม่ได้เรื่องครับตอนนี้ ไป ยูเซอร์ต่อ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ น่าจะสุกพอสมควรแล้วน่าจะกินได้นะครับหลังกล้องก็หิวกันแล้วนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเรายกออกแล้วก็มาลองชิมกันดีกว่า โอเค ฮึบ มา
วันนี้เมนูของเรานะครับ
กลิ่นเค็มออกเลย
ไม่นะ
แต่พระเจ้า
โอ้ มันช่างน่ากินมากๆเลย
ที่เห็นอยู่อาจจะเละๆนะครับคือรสชาติมันโคตรอร่อยอะครับทุกคน
ดูชิมหนังเลยเนี่ย
ดีดูเป็นขวัญตาน้องๆดูให้ดีนะ โอ้ยแอบขายทิ้งครับไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
โคตรเค็มเลยเฮีย นะครับเราจะให้
โอ้มันจะเค็มมาก
ทีมงานนรกเรามากินนะครับมาชิมดูนะครับมา
โอ้ยตายแต่พระเจ้ารสชาติเป็นไงคนพูดไปสิ
อร่อยมึงต้องพูดว่าอร่อย
โอ้เค็มมากเลย
โอ้โห
โอ้เกม
ไม่ให้เกียรติกูเลยเนี่ยอุตส่าห์หามา กระโดดน้ำต่างๆนะ ตูนมากินไหมกล้องกินกล้องกินกล้องกินก่อนแต่ตากล้องกินมา
แต่กองร้องไห้ทำไมวะ
ตากล้องกินครับ
เดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวให้ตากล้องกินนะครับ
มือมั่วเค็ม
เออลืมเกี่ยว
กิน ฮึบ
โอ้
เป็นไง เอ้ย
แต่เค็มนิดหน่อยครับ
อร่อยเฉย ไงครับเอาตัวเอ
รู้ว่าเค็มนะครับแต่ก็เต็มใจอ่ะตดเท ของมันอร่อยเนาะ
ลงทุนมาเยอะ
ใช่
ลงทุนมาเยอะ
ปลาหายาก
อีกทีอีกทีมืออีกที
โอ้พระเจ้ามันช่างน่า
นี่ครับ เน้น ไง
เค็ม
ต่อไปเอาเป็นคุณลุงนะครับน้อง
โอ้ย จะยากอะไรนะครับ อร่อยอร่อยบอกเลยอร่อย
หางมันอร่อยมาก
นี่เลยครับ แม่งจะอ้วก อร่อย ข้าวคาวเลยเฮ้ย อร่อยปะ
เค็ม
ไม่ได้ขายนะเมื่อกี้ มันจะอ้วกเลยครับทุกคน
ดูว่าเค็มแต่เต็มใจเนาะ
อร่อยเฉย นั่งกินหาง
เออกินหางมัน
โอเคนะครับคลิปนี้ก็ สนุกสนานกันพอสมควรแล้วนะครับผมก็เริ่มเค็มกันพอสมควร อร่อยไหม บอกความรู้สึกกับอาหารอันโอชะมื้อนี้ของเรา
อืม
เป็นไง
เค็ม
บอกหน้ากล้องหน่อย
เค็มครับ
เอ้ยนะครับก็คลิปนี้ได้คนช่วยมาครับเป็นช่องอามทรงเอนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ให้กับอามทรงเอด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ผมด้วยครับใครยังไม่ดูใครยังดูคลิปนี้ <laughs> แล้วก็ยังไม่กด Subscribe นะครับก็กดด้วยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปนะครับผมจะให้ทีมงานผมเช่นเคยกินอีกครับขอให้โรคไตขึ้นกันเลยทีเดียว
เอาไงว่าจบคลิปนี้มีเข้าโรงพยาบาลน่ะบอกเลย
โอ้พระเจ้า
นะครับ
โอ้
อร่อยครับผม ปลาทูจากคลองบ้านเรา
ของเตย
ของผมไม่มีขายนะครับ
โอเค ไป ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมสองคนนะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ